น้องยู่ดมไซวะโอเคดมไ่สวาสดีครับสุกทุกนลบกับเจ้าเซนคิตแซนแนลเนาะอันเนี่ก็เป็นมือสุดท้เายว่าอะไรเนาะเป็นมือที่ว่าจะสำเร็จ เป็นมือมอบใบประกาศน,นีญญาบัตรชุทีศกิจทะลัยคูโนมันคาของพวกเออโอ,โอ,โอ้บรรยากาศขึ้นลอยทา่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศอ,อ้อมออมเงียนยกันเลยอันนี้ก็คือบรรยากาศอ้อมงเงียนอยู่น้องเนาะจะเอา,าไปเบิ้งบรรยากาศอยู่ในกันเลย กระตุ้นอาจจะได้จับซ้อบอ้างวันนี้นะนนี้ก็คือบรรยากาศภายในโรงเรียนของพวกเขาเนาะน,นักศึกษาก็กำลังลังไล่เข้ามาเหมือน่มืัอนี้คือคืนนี้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับมือที่อำลาไาจากกันเนาะนักศึกษา ก็สายเนาะอันนี้ก็เป็นลุงตู่เนาะทับทับบุสมเอออันนี้ก็แมนสายสิทธิ์ที่เขาบอกเขาเนาะมีความเยี่ยมพร้อมสำหรับว้าสบายดีสบายดีมาเสี่ยฟื้นดีด้วยป่าวท้ยไหมอันนั้นน่ะเสี่ยเงินก่อนเสี่ยเงินก่อนเสี่ยเงินก่อนเสี่ยเงินค่ายยูทูบโอ้ยจัดลายสามเงินเสี่ยเงินค่ายยูทูบกันไหม เอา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 อันนี้ก็หน้าหอโรงเรียนปุ๊บเก็บเงินปั๊บทำบิสมอเยเสียค่า YouTube อันนี้คือบรรยากาศทัวร์ทัว่วของวิทยาลัยคุณนรรมเนาทำอย่านสมศรนเจ้าครูอาจารย์และคณะศึกษาเต็มเปี่ยมแต่จะมียาติพี่น้องนักศึกษาเฮามาร่วมงานจะบูมอบเป็นพิธี หอตภายในเฮียนเนอเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศจักนัอยการยิ่งสัมภผัสเมื่อคือว่ามีความรู้สึกแนวใดที่ว่าได้ครับในประกาศกาศมือเป็นครั้งขบประวัติศาสตร์เนาะการสัมภาษณ์คุณเบิรงว่าเขามีความรู้สึกแนวใดต่อมันต่อมือนี้ว่าสั้นเนาะว่าเขามีความเตรียมพร้อมแนวใดที่จะทำบรรยกาศมือนี้เป็นยังไงไปสัมภาษณ์กันเลยเอาสบายดีเชียวสบายดีเอาสบายดีสบายดีเอาคุณจัดกล้องให้กูดูดูกูยิ่งสัมผัส อ้าวมึงมีความรู้สึกอะไรต่อประการบุนีเนาะซึ้งตึ้ตันต่อมาที่เห็นมาซีบีเห็นมาโซ่ผลสำเร็จต่อเขามีความเพิ่มพมดีกว่าจะไปต่อคืเจีอาจะยากน่อยนึงหน่ข้างอ่ะไนมันกับบุีละว่าจะเป็นเบีย เมยังกะยางว่า้าเป็นเบียกคู่มันบุมีตัวเล็นเจาเข้าเจ้ครับไปแล้วเราจะไปโตยใ้่รอจ้าบ้ากเราญีปุ่นี่นโตยฮันเราฮันเบียร์น่ะโอ้โชคดีงดเรางดเบีรัเราเจ้าช่นนั้นกใชช่ใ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 ช่ม่ใช่ใช่ใมีความส่ใก่ใ่ใ ครับไปสโมสีกอดอินกูร์พานมาใหนะอยากคู่อยากยม่ซื่งรู้สึกโมเตินเต้น่มเต้นแต่ว่า

ต้องไปฮอเทดยังไปเอาเราก็ไปเอาที่พุ่นไปบางทีเราทานาพนีถเต็มแล้วเอาน้ำนี่้สบัต้องทำนีอยากอยากอยากไปอย่างก่อใส่หน้าดิคือปานยาเลยแต่เขาอยู่บ้านเรานี่บมีส่วนอย่างเาเขาก็จะนึงสิ่ง เขาจะเปลุกปอมาอ่าคััมู้สึกตื่นเต้นเนาะเราคอยมาก็ประมาณผ่านไปสองสามเดือนแล้วเนาะเราถ่ายประกาศนะวันนี้ก็รพูดสึกตื่นเต้นลายอยู่ทางบ้านก็มีมุกคู่มีอที่พี่น้องมานบอก่ลังรอเราะมีวูก่เดิมไก่เดิ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຮອບໃບມື້ນີ້ແລ້ວເຮົາຊິໄປຕໍ່ຢູ່ໃສມບໍີວນີລ້ນາະອັ100%ລຕນີາເຮົາໄລ້ຮົຮນມີບໍາມຝັນມາມຝີຢນັນບໍປຈດ พันอยากเ็นยังเดีบอกทางทับมใหเขาเป็นผเขาอยากเพียงยวเยเเป็นผู้เราต้องเปดูติดก็แค้เป็นนักตุกเบ้ยเบ้ยอยากเอ้ยยาละเราเราเมื่อจติดตามจังเจ้าเขาสัมผัสได้แต่สองสามคนอมคู่เขาแดนนี่ภายมากันแล้ว พาธรรสมทัวร์องเฮียนทำของเขาโอ้ถือว่าเป็นมือพิเศษเลยกับในชีวิตกับบุคคลบุคคลมีเแล้วแต่เมื่อนี้เป็นัางประวัติศาสตร์เลยกับคิดอยู่ทุกมือว่าต้องมีมือนี้ไปเอาใบไปเอาขอตกลงแล้วอันนี้อยู่สมมสรโอ้สายดี

นี่เราเอามาเซ็นเอาในคะแนนแล้วก่นไปนำซุ้งกันลล่เติบัสวยมากนี่เปนโจที่สนุสเดีรยวนี้ก็ เอาใบคะแนนเนาะการนไปฟก <festivals> ัดในนี้มันคะรันไปฟกัดเดิมันมือนกันกรันตไปฟกัดเออนี้มันคะรนนไปึกัดเนาะออเสียวลองพื้ดพื้นพืึเบิ้งคะแนนกนช่วยจับกันเลยนี่การันต์นี้มันคะแนนไปฝึกงานพี่น้องได้ละได้ล มันจะมีอ <screws> ย <in the ground> ู kind of ่หลายเรืเาไปเบิ้องคะแนนรวมไปเลยเ่อเีเเจ็บเพิ่โอเคได้แลวชิญพูดมาพูดมาในคะแนนรวมทริงอันนี้มันเกรือตมกขาให้นะอันนี้มันคะแนนอันละห้างสร้างรวมคะแนนทางเบิรตเนี่ย ได้93.2เอดีใจนําตัวเองนั้นเจ้าประทับใจเด้อวันนี้มันเส้นไปนําส่ง ที่ว่าหับไปแล้วไปไทยหกเดียวไปที่ฮับป,ประกาศเนาะ,ะนอนาคตโควิด -19 บเก้าดีอเจไงมันน ยายเอาเดินชมเดินสักทงสักทงมาเก๊าบูช่านออกไอ่เสียลยเอาคณะห้องไปเซ็นเอาเลยกัมายายระบบใม่ได้ดีนะเออระบบใม่เขาเนี่ยมันุดโควิด -19 เนาะท่านผู้ชมเนาะปันท่อง้าบเ้องที่ององิบเก้าเปตงกอเลย Simon, kau kau kau. saya seret, jadi. ini yang

่อด oh. uh, ิสลอมาโอ้พอสบาีสุดาสิ่น mm. yes! uh ีนตอมืเ oh> ชียงบ้เ oh ตัวเพื่อนได้ปะเ้อเอาชู้มาเปื้อนไมเบอเบอร์เบอรมู่ขอีกายีกายอันนี้ม่นของปีกายปีกอนนเลือนนี่ะนี่จะได้เห็นเหาอย่างต้เหมือนเพื่อนหรอปีกายตออันนี้บงได้โเมนตตัวเองอันตรายเด้อ

เดี๋ยวนี้ปรนที่อง่การใส่ลมัีที่เห็นว่าันลุกเลคุณยิงลงไปสันลุกแม่คุนมันั